จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกม FIFA สิบห้า FIFA สิบหก และ FIFA สิบเจ็ด ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุด FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวฟีฟ่าท้าเกรียนสำหรับตอนนี้ตอนพิเศษครับผม เนื่องจากนะครับผมฟีฟ่าออนไลน์สามนะฮะกำลังจะอัปเดต patch ใหม่นะครับผมมาประกาศตรงนี้เลยนะครับ หน้าเพจเลยฟีฟ่าออนไลน์สาม Teaser New Patch เร็วๆนี้ครับ นานมากแล้วนะครับผมที่มันไม่ได้อัปเดต patch ใหม่นะครับผมนี่มาทั้งทีนะครับผมตื่นเต้นนะฮะไปดูกันเลยดีกว่านะผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะมาดูกันเลย อือฮึ หืม <laughs> จบแล้วแค่นี้อ๋อมัน teaser เฉยอ๋อโอเค teaser เฉยแต่มันไวมากเดี๋ยวขอกูดูอีกรอบ <laughs> อ่าฮะ อันนี้ใครเนี่ยประตูเนี้ยบาซ่า อ่าฮะ <laughs> ใครทำกูถามหน่อยว่าใครทำใครเป็นคนทำตัวอย่างไอชิบหายดูไม่รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวมาย้อนดูกันอีกทีนะผมมาย้อนดูกันอีกทีนะฮะเอาจังหวะนี้ก่อนนะครับผมจังหวะคนเดินเข้าสนามนะฮะแต่ผมเห็นมีธงชาติไทยแวบๆนะครับผมอ๋อใช่ไหมตรงนั้นธงชาติไทยปะน่าจะใช่นะครับผมก็น่าจะเป็นแพททีมชาติไทยนะครับผมแล้วคนนี้ใครคนที่หันหน้าให้กล้องเนี่ยที่กำลังจับมืออยู่เนี่ยคนนี้ใครวะอ๋อนี่ไงกวินครับผมนี่ไงกวินครับอืมใช่ละใช่ละเจธนาทิพย์นะครับผมทำไมต้องหันหลังวะทำไมต้องหันหลังวะเนี่ยตอนจับมือก็หันหลังตอนเจธนาทิพย์ยิงก็หันหลังทำไมต้องหันหลังวะคือมึงอายใช่ไหมที่มึงทำหน้ามันไม่เหมือนนะ <laughs> หรือเพราะอะไรหรือเพราะอะไรแล้วไอ้ประตูคนนี้เป็นใครทำไมมันเด่นจังนะครับผมคนไทยก็ไม่ใช่นะฮะแต่เสือกเอาคนไทยมันยืนหันหลังนี่หมาย <laughs> อ๋อหรือว่าแบบซ่อนๆไว้ให้แบบว่าให้คนแบบดูแล้วอยากรู้อะไรมองนี้เปล่าเขาอาจจะทำออกมาเหมือนก็ได้นะผมอย่าเพิ่งไปดูถูกเขานะครับ <laughs> ไปดูความคิดเห็นคอมเมนต์กันก่อนดีกว่านะครับผมมาอันนี้ top เมนต์นะครับผมหนุกมากครับฟีฟ่าสิบเจ็ด <laughs> ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้มันฟีฟ่าออนไลน์สามนะครับผมแหมไม่ใช่ฟีฟ่าสิบเจ็ด <laughs> ต่อไปนะครับเขาไปฟีฟ่าสิบเจ็ดกันหมดแล้ว มันก็คนละแนวมันเกมฟุตบอลไงอ๋อแต่มันมีความต่างกันฟีฟ่าสิบสามมีตีบวกแต่ฟีฟ่าสิบเจ็ดไม่มีตีบวกถูกนะฟีฟ่าสามมีตีบวกฟีฟ่าสิบเจ็ดไม่ตีบวกคือการตีบวกเนี่ยมันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งของฟีฟ่าสามเนี่ยนะอันนี้ที่เขาพูดก็ถูกนะครับอีกอย่างคนไทยไม่ค่อยเล่นเพราะมันไม่ฟรีอันนี้ไม่จริงนะอันนี้ไม่จริงนะเขาอาจจะยังไม่รู้นะครับผมแต่เวลาผม search ฟีฟ่าสิบเจ็ดเนี่ยผมเจอแต่คนไทยนะคนไทยเยอะมากครับฟีฟ่าสิบเจ็ดโดยเฉพาะ พี สี่ พี ซี อะไรเงี้ยคนคนไทยเยอะมากครับอันนี้เขาอาจจะไม่รู้นะครับก็ไม่ว่ากันนะฮะนี่เลยครับผมถูกใจนะฮะนักเตะไทยแต่จะได้ครองหรือเปล่าถูกต้องผมคิดว่าทีมชาติไทย full team มาแล้วไงอ่ะคือแล้วยังไงนี่ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะครับผมชอบครับแต่แล้วไงของผมคือกี่คนอ่ะที่จะได้เล่นทีมชาติไทย full team อ่าเราจะได้เล่นทุกคนหรือเปล่าทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะได้เล่นหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะคนที่เติมเยอะๆแล้วหรือคนที่แบบว่าโชคดีเท่านั้นเปิดมาได้นานๆทีอะไรนี้ตัวแม่งจะหลายร้อยล้านหรือเปล่านั่นน่ะสิใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าอย่างซิโก้อย่างตำนานไทยตอนเนี้ยโอ้มีตำนานไทยในฟีฟ่าออนไลน์สามแล้วก็แล้วยังไงล่ะก็กูไม่เคยกูเอื้อมไม่ถึงใช่ปะยังไงกูก็ไม่มีสิทธิ์ได้เล่นอยู่แล้วอ่ะก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะผมว่าทีมชาติไทยแบบ full team เนี่ยมันจะหายากไหมมันจะแพงไหมต้องรวยเท่านั้นหรือเปล่าถึงจะได้เพราะถ้าแบบนั้นต่อให้มันอัปเดตมามันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ปะเอออันนี้เข้าท่านะครับผมทำหน้าตาแต่ละคนให้เหมือนหน่อยแต่ละคนไม่เหมือนเลยดูอย่างฟิร์มิโน่อย่างกับเด็กแว้น เอาจริงๆเฟอร์มิโน่หน้าตาเมื่อคล้ายเด็กแว้นอยู่แล้วนะฮะแต่เรื่องหน้าตาให้มันเหมือนเนี่ยมันจริงมันก็อยู่ที่ข้อจำกัดของกราฟิกครับคือเกมฟีฟ่าออนไลน์สามนี่คือมันมันเป็นเกมที่เก่ามากคือถ้าจะให้เหมือนเป๊ะมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกคือเกมมันเก่าและนี่ก็น่าเป็นห่วงด้วยเพราะอะไรนะผมเพราะตัวอย่างมันหันหลังอะตัวอย่างมันหันหลังอย่างเดียวเหมือนแบบเหมือนไม่กล้าโชว์หน้าไม่รู้ ใช่ป่ะหน้าเป็นห่วงนะครับถ้าเอามาแล้วทำหน้าไม่เหมือนนี่จบเลยนะผมแบบตัวธรรมดาเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าหน้ามันไม่เหมือนมันก็ไม่อินใช่ป่ะมันก็ไม่อินอ่ะนี่เลยครับผมฟีฟ่าสิบเจ็ดดีกว่าใช่แต่ก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับฟีฟ่าออนไลน์สามดีมันคนละแบบกันปะวะว่าเกมเขาก็อย่าเล่นจบเขาเอาเข้ามาให้เล่นในไทยก็ดีแล้วจะบ่นทำไมจริงๆคือน้องเขาก็พูดถูกนะคือฟีฟ่าสิบเจ็ดเนี่ยคืออย่าเอาไปเปรียบเทียบกับฟีฟ่าออนไลน์สามเลยแต่ว่าไม่ใช่มันคนละแนวนะครับเกมฟรีเกมเสียตังค์มันก็เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็เขาพูดก็ถูกแต่จริงๆถามว่าบ่นได้ไหมมันก็บ่นได้คือการที่เราไปเล่นเกมเขาเนี่ยเท่ากับเราเป็นผู้บริโภคใช่ไหมและไอการที่เราบ่นที่เราด่าเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากได้สิ่งดีคืออยากให้เกมมันดีขึ้นดังนั้นบ่นได้ไหมบ่นได้แต่เอาฟีฟ่าสิบเจ็ดไปเปรียบกับฟีฟ่าออนไลน์สามได้ไหมมันไม่ได้หรอกมันก็จริงๆมันก็แนวเดียวกันนี่เลยแทนที่จะทำคนยืนจับมือเป็นทีมชาติไทยเนอะเออก็นั่นน่ะดีไอ้เหี้ยคนที่หันหน้าให้กล้องอ่ะมันใครวะมึงใคร ถ้าเสือกเอาทีมชาติไทยหันหลังโอ้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใครเป็นคนทำตัวอย่างนี่เลยครับผมค่อยน่าเล่นหน่อยเออก็จริงนะผมคือถ้าเกิดว่ามันอัปเดตเมื่อไหร่นะผมก็กะว่าจะเข้าไปดูสักหน่อยวะคืออยากเข้าไปดูทีมชาติ full team นะผมอยากรู้นะว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยคือจะ status เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยรออีกกี่ปีวะเนี่ยถึงจะมา อันนี้ผมว่ารอไม่นานหรอกครับผมคือเราอัปเดตนักเตะไทยเราไม่ต้องไปรอเกาหลีใช่ไหมดังนั้นคือว่าผมคิดว่าคงอีกไม่นานหรอกอีกอย่างช่วงนี้ฟีฟ่าอะไรสามก็เริ่มเงียบๆด้วยใช่ไหมมันไม่มีอะไรมาหลอกแดกอะไรมันผมว่ามันก็ต้องรีบอัปเดตแบบ เพื่อที่จะแบบกระตุ้นให้คนกลับเข้ามาเล่นอะไรทำนองนี้นะฮะเอาแล้วผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคราวคราวการอัปเดตฟีฟ่าออนไลน์สาม patch ใหม่นะฮะยังไม่ค่อยรู้อะไรสักเท่าไหร่รู้แต่ว่าทีมชาติไทย full team แต่จะมีอย่างอื่นอัปเดตพ่วงตามมาหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ